สวัสดีค่ะ มากับทีมงานนะคะ วันนี้ เก็บข้าวโพด เก็บข้าวโพด ไอ้ลุยลุยค่ะลุยเขาบอกเอาตรงนี้ลูกนี่เขาบอกเป้งกี่วาลี
ไปเลยครับ ไปเลย
เอเตนไปนี่
อ้าวไปเลยครับยายผมจะ
นี่มุมนี้
ไปเลย
ไปเลย เก็บเป็นหรือเปล่าเหอะโอ้น่ะ เอาฝักที่มันเต่งเต่ง
เขาบอกว่าให้เริ่มจากเป้งกีไปฝั่งนู้น
อ๋อเหรอ
ฝั่งนี้เขาเก็บแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้โอเค ระวังหลานคายคันคายเด้อ
พี่โอเอาถุงไปหนูจะถ่ายงาน
ไม่ไม่ไม่พี่ไม่เอา
ไหนไง
พี่ไม่เก็บ
เอาไม่เก็บมาทำอะไรขับรถ
ไม่เก็บ ผมมาขับเป็นโชเฟอร์
เป็นคนขับรถ
เป็นโชเฟอร์
ทุกคนก็ยังไม่เคยเก็บข้าวโพดค่ะ รวมทั้งป้า
จะถ่ายงานจะขายโปรตีนจะขายคอลลาเจน
คนนี้มาเพื่อ คนนี้มาเพื่อถ่ายงานขายแอมเวย์ <laughs> คอลลาเจนข้าวโพด <laughs> ฝักเขาก็ไม่ได้ใหญ่นะเนี่ย บางต้นก็ไม่มีฝักเลยค่ะ
ป้าก็จิ๊บป่าแตกมากเลยอ่ะ
มา มันจะไม่มา
ก็จิ๊บอ่ะ
มา มาหนุกหนานเฮฮา
มันดีดากับเพื่อนอ่ะนี่ดู
เออซื้อที่ตลาดก็มีนะคะ แต่เราอยากมา
ดูดิ พอแล้วเอ้ยลูกนี้เบลเลอร์เนี่ยลูกนี้เบลเลอร์เบลเลอร์เนี่ยเนี่ย
อยากมาสัมผัส เดี๋ยวค่ะดู
เฮ้ยหนูทำต้นเขาหักแล้ว
เออช่างมันเถอะ
ไหนใหญ่ที่ไหน
เนี่ยใหญ่ดี
เอาไอ้นั้นให้หน่อย
เก็บยังไง
ไร่ก็ไม่ได้กว้างมากค่ะป้าเนยไม่แน่ใจว่าถึงสิบไร่ไหมป้าเนยกะไม่เป็น น่าจะประมาณเนี่ยค่ะสิบไร่ถึงไหม
นะ พี่โอถือใบหนึ่งเอาไว้ก่อน
ถึงค่ะถึงน่าจะถึงสิบไร่อยู่
หนูจะถ่ายงานก่อน
อุ้ยไอ้นุชเป็นเรื่องเป็นราว
ดูก่อน
เบบีช่วยเมีย
ไม่ผมดูก่อนโอ้โห
ให้เก็บเองแล้วก็เอาไปชั่ง ห้ากิโลยี่สิบ
ยายขายของเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
กิโลเดียวสิบ
เออพอยายเข้าเข้ากลุ่มเลย
กิโลเดียวห้ายูเอาไป
ขายโปรตีนให้ด้วยสิคะ
ขายแบบไหนล่ะ ขายไม่เป็น
นี่ไงมันมีส่วนผสมข้าวโพดไหมนุช
มันมีข้าวโอ๊กค่ะ
วันนี้ก็จะขายแอมเวย์โปรตีนข้าวโอ๊ก
แต่มันกินแล้วดีมากเลยนะ
โปรตีนหรืออะไร คอลลาเจนหรือโปรตีน
โปรตีนด้วยคอลลาเจนด้วย ขายสองอย่างอย่างอื่นไม่ขาย
ว้าว
ดูหัวมันด้วยเลยบางทีหัวมันอันนี้ไง
เบบีเธอก็ช่วยเก็บ
หนุกหนานเฮฮาเก็บกันค่ะ
สิ
เก็บเก็บ
พออยู่นี่
ลูกเก็บเป็นหรือเปล่าเฮ้อแล้วก็จะเอาที่มันฝักที่มันเต่ง
ผมจะหาที่ใหญ่ๆไหม
โอ้ยสิได้กินบ่เนาะมันจังไดล่ะมันเต่งบ่เต่งเนี่ย
นี่ขนาดยังใหม่ไม่เคยเก็บมาก่อน
ใช่ฉันชอบมากเลยนะ
ป้าเนยก็เคยเก็บแต่ในตลาด
แต่ฉัน
นุชไม่มาไม่อยากไปไม่อยากไปนุช
ไม่เคยเก็บบอก ไม่เคยเก็บจริงๆค่ะเคยเก็บตอนสมัยเด็กๆก็
ไม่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 อยากไป
ก็ไม่อยากไปทุกที่แหละ
งามอยู่นะคะนี่
จะมานะเสียงพี่ป้า
ตื่นเต้นไง
งามอยู่
นุชเอาถุงเปล่า
เด็กๆเขาไม่เคยเก็บเหมือนกันเขาก็ตื่นเต้น ได้กี่ฝักแล้วจิ๊บอะ
นี่ค่ะยาย ยายดูสิ
เอาไม่ได้เยอะแล้วนะยายยังไม่ได้สักฝักเลย
ยายดูดิลูก เดี๋ยว
เขาบอกว่าให้บีบดูที่มันเต่งนะลูก
ยายดูสิคะ
เออฉีก
ยายดูดิสวยปะ
ฉีกดู
สวยไหม สวยเนาะ เม็ดอ่อนๆน่าจะหวานเนาะ
โอเค เขาบอกว่าให้เอาที่เม็ดเต็มๆมันถึงจะอร่อย
เราต้องเปิดดูด้วยใช่ไหม
เปิดดูนิดนึง
หรือต้องแหวะดูหัวมันก่อน ไม่งั้นมันจะนั้นไง
ใช่
โห เสียเวลากว่าเดิมอีก
ไม่ เนี่ยดูเนี่ยอย่างสมมติเนี่ยแหวะอย่างเงี้ย
ข้างล่างสวยอะ ข้างบนไม่สวย
เนี่ย เนี่ยเด้อเนี่ยดูแหวะดูตรงอย่างนี้ก่อน
ถ่ายรูปก่อนแป๊บนึง
ข้างล่างต้นสวยนะ
นี่ไม่โอเค มันยังมันยังอวบได้อีก
อย่าไปแหวกดูของเขาเยอะลูก เดี๋ยวมันอะไรเขาเรียกมันมันแคะแกนอะ
โอ้ยแดดหาย แดดมาเร็ว
มันอ่อนไปถ้าไม่แหวะดูยาย มันมันจะเอามาเอาไปกินมันไปต้มมันจะเป็นแบบ
เป็นน้ำน้ำ
เออ นั่นแหละ มันก็เอาแบบเต็มฝักอะยาย
กิโลละสี่ห้ายูก็ได้เงินเยอะนะเนี่ยนะจิ๊บนะ
ๆอ่า
คิดดูบ้านเราอะ บ้านเราโลเท่าไหร่ ที่นี่ก็ลงทุนก็สูง โอ้ยดู นกหนูก็มากินของเขาเหมือนกันนะเนี่ยดู
อะไรนะคะยาย
โอ้ย มันมีรอย รอยอะไรไม่รู้มาทำให้ต้นมันล้มลงแล้วก็แทะกินอะ
อ๋อ
เก็บเก็บค่ะเก็บ
ลูกละสามลูกละสามห้าสิบยาย
นะคะ ได้อยู่ฝักนี้ อะเอาโอ้ยหักยังไงล่ะหักของเขาทั้งต้นหักทั้งต้นมาแหละ ไม่เป็นไรหรอก ฝักนี้ได้ไหมฝักนี้ก็ได้ค่ะฝักนี้ก็ได้ สองฝักแล้ว ก็บอกว่าฝักไหนที่ไม่เต็มก็ยังไม่เก็บ เขาบอกว่า เอ่อ เวลาในการเก็บเกี่ยวของเขาก็จะประมาณหนึ่งเดือน ฝักนี้คงเต็มอยู่มั้งคะเนี่ยอันนี้อ่อนไปนิดนึงแต่หักแล้วก็ต้องเอานะคะ ข้างล่างนี่ไม่ค่อยเต็มนะข้างล่าง ฝักนี้โอเคนี่ฝักนี้โอเคไหมโอเคนะเนี่ย โอเคค่ะ อืม โอ้ฝักนู้นล่ะ ฝักนู้นล่ะ ฝักนี้เหมือนจะไม่ค่อยเต็มนะ ที่ฟินแลนด์ก็มีข้าวโพดให้เก็บ ถ้าที่ป้าเนยสังเกตดูทุก มันไม่ได้มีให้เก็บทุกปีนะคะ บางปีเขาเขาปลูกอากาศมันเย็นมาก มันก็ไม่ได้ผลผลิตนะคะ ปีนี้อากาศอุ่นค่ะ อากาศดี อันนี้ก็อ่อนไปนิดนึงนะเนี่ยป้าเนยไม่ได้ฉีกดูก่อน นนดูทีมงานของป้าเนยนะ คนนี้ก็เซลฟี่ใหญ่เลย แม่บักตั้งใจเนี่ย <laughs> อันนี้มาเพื่อถ่ายงานโดยเฉพาะ <laughs> ไม่ได้มาเก็บข้าวโพดนะ
ไปค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะ
<laughs> เอ้ยให้อะไรเกี่ยวขา ตั้งใจไม่ใช่คายแล้วเหรอ คันคายแล้วเหรอ โอ้ไปหาซื้อที่ปลูกข้าวโพดขายดีกว่า <laughs> พูดยังก็ว่าพันสองพันซื้อที่ได้นะข้าวโพดไม่น่าจะปลูกยากนะคะข้าวโพดปลูกง่ายอยู่นะ ท่วมหัวอยู่ตรงนี้นะแต่ด้านบนนู้นไม่ค่อยโอเค ด้านบนต้นแค่แคะเห็นซุ้มขาวๆนั่นไหมคะ ตรงนั้นเขาขายนะคะน่ะเขาเก็บไปวางไว้แล้วก็ มีคนยืนขาย มีหนุ่มน้อยยืนขายอยู่คนหนึ่งฝั่งนู้นต้นหนาแน่นมากเลยทำไมเขาไม่ถอนหญ้าคะเนี่ยดูหญ้าขึ้นเขาก็ยังขึ้นได้นะข้าวโพดนะ ถ้าบ้านเราถือว่าปลูกง่ายมากข้าวโพดนะ
ไม่ไปอะไรนะยายปลาแล้ววินตุลาเอาไปเอาไปขายต่อ
ไปสิไปไปย่างพรุ่งนี้
อันละย่างย่างขายเนี่ย
พรุ่งนี้เขาก็ยังย่างอยู่
ได้ปะ
ทำทำไมมาจุกกันอยู่ตรงนี้
เนี่ยย่างขายได้เลยนะเนี่ยยายแล้วก็เอา
เก็บเป็นหรือเปล่าเก็บเป็นหรือเปล่า
เก็บเป็น
ไม่แล้วเอาเนย
ไหนดู
เอาเนยใส่อ่ะยาย
โอ้ย ยายเดี๋ยวก่อน เก็บไม่ได้เลย
โอ้ได้ โอเคได้อยู่
เนี่ยยาย
โอ้ย คุณยายเก็บ
ปะ
ไปสิ ทำไมไม่มาตั้งแต่เมื่อวาน วันนี้จะได้เตรียม
คุณยายดูสิ
วันนี้วันที่
หนูเก็บเป็น
สามหรือเปล่า
สนุกไหมคะ
คุณยายดู คุณยายดูสิ
สนุกไหมคะ
สวยปะล่ะ
เอา
อันนั้น อันนั้นก็ถือว่ายังไม่เต็มมากนะลูก
หรอคะ
ต้องต้องให้เต็มเต็มกว่านี้
เอาเหลือง
ก็
ต้องเอาให้มันออกเต็มเลยอะ
เอาลูกใหญ่ไปเลยไม่เก็บ
ไหนดูแคนดูสิ
แค่ไหนวะ
เป็นหรือเปล่าเหอะ
มันแค่มีแต่หมอยหมอย
โอ้แม่ ระดับผมแล้ว
เขาเรียกไหมไหมไหม
อ๋อ
แคนอะพาเรียกอะไรก็ไม่รู้ อุ้ย
เขาเรียกไหมข้าวโพด
บักตั้งทำไมฝั่งบักตั้งมันเยอะ
หมายความว่า ไม่แล้วทำไมไม่แกะอันนั้นออก ไม่ มันจะได้ไม่มีปริมาณเยอะ
แกะออกได้นะไม่
เอา
นี่ไงเขาก็แกะออกกันหมดเลย
ต้องแบบ ไม่ไม่ต้องแกะออกให้มันถึงกับหน้าเกลียดอะ
ไม่ใช่
เอาเปลือกบางๆอย่างนี้
เออ เอาเปลือกออกบางๆป้าจิ๊บอะแม่ ไม่เอาเปลือกออกเลยเนี่ย
เจ็บเจ็บกระโปรงในให้
ดูดิ
เขาบอกว่าถ้ามันไม่ไม่เต็มอะ
จริงหน่อยๆน้าส้ม
มันจะไม่ค่อยอร่อยนะจิ๊บ
ยาส้มมีตั้งใจขี่หลังอยู่อะ
นี่ยาย
นี่เป็น
พอได้
แต่ว่า
แต่จะให้เต็มกว่านี้ก็จะดีมาก
ยายโอ้ยากมากเลยอ่ะ
ดูป้าจิ๊บยาย ยายดูป้าจิ๊บเขาเอาเก็บ ดู
แกะดูสิ
แกะดูสิ
ถ้าเป็นน้ำน้ำนะมันจะไม่อร่อย ไหนล่ะ แม่บอกตั้งหาย
เจ็บหนัง
พูดนะ
อยู่
เซลฟี่อยู่ผู้เดียว
เบิ่งยายบ่เหลืองเลย ขาวกับขาว
โอ้ยเป็นน้ำมันน่ะ
ดูป้าจิ๊บป้าจิ๊บแกทำอะไรเนี่ย
ป้าจิ๊บต้องฉีกดูก่อนนิดนึง
มันเป็นน้ำมันมันไม่มันไม่เหลือง
เหรอ
พอเอาไปต้มแล้วมันไม่อร่อย
มันเป็นน้ำ
เหมือนเธอได้กินแต่น้ำอ่ะ
ไม่หรอกเอาทำไงอะ
ตั้งใจมาทำอะไรครับ
อันนี้ก็ยังไม่เต็ม
มาเก็บข้าวโพด
ตั้งใจบอกว่า ตั้งใจมาเก็บ อ่าป๊อปคอร์นครับ
อันนี้ก็ยังไม่
ไม่ใช่ป๊อปคอร์น
นี่ถ้าเธอเก็บเธอต้องเก็บแบบนี้
เต็ม อันนี้ไม่ใช่ป๊อปคอร์นนี่มันปคาบอด
อืม
เหรอครับ
ยังไม่เต็มเลย
ไม่ค่อยเต็มดีใช่ไหม
ใช่
เนี่ย
มันจะมีประมาณสี่อาทิตย์ แล้วก็จะหมด
ใช่เขาก็จะเก็บไอ้ที่มันยังไม่แก่น่ะ
อันนี้เหมือนเหมือนมัน
โอ้ยเราไปหาปลูกข้าวโพดขายดีกว่าโอ้เงินดีนะเนี่ย
ยายยายยาย
ครับผมครับผม
เนี่ยดูสีชมพูเนี่ย
อะไรสีชมพู
โน่นน่ะ
อ๋อที่มันมีไหมสีชมพูอะเหรอ
เนี่ยดูยายดูป้าจิ๊บดูป้า
ใช่
เหรอครับ
จิ๊บทำดูป้าจิ๊บเก็บมา
ใช่
ดูเป็นน้ำ
แม่เห็นอยู่กิบหักเอาหักเอา
เขา
เออ มันจะรีบหักไปทำไม มันมีให้เลือก
เขาให้เลือกเขาให้เลือกหรอก
เขาให้เลือกใส่อยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องสลับ
อันนี้สปริงเกอร์ดูในน้ำสปริงเกอร์ตรงนี้
น้ำแฉะเลย
ไอ้เธอฉันเจ้าใจเจ้าไอ้ใจเต็มเลยร้องเพลงเลยนะ
ไปไปเราได้เต็มถุงแล้วใช่ไหมน่าจะพอแล้วมั้งห้าโลอะ อะเสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่ผลงาน
เดี๋ยวเอาไปชั่งก่อนนะคะ
เติมด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนผลงานกันป้าเนยดูผลงานป้าเนยยายดูผลงาน กิโลสองคนเนี่ย
น่าจะเกินห้าโลแล้วมั้งคะ
เกินห้าใช่ไหมถ้าห้าโลขึ้นไปเขาคิดยี่สิบเอ้ยไม่ใช่ คิดโลละสี่ห้าโลยี่สิบของเราก็น่าจะเกินนะ
โลละสี่
ของเราก็น่าจะเกินห้าโลนะ เดี๋ยวแม่ แม่ช่าง แม่ช่างโอ้ยมาแม่นสี่สิบรอบผมบอกแค้นไปไปช่างกันค่ะ
ของผมก็เกินแล้ว
ไปแม่ช่วยแม่ช่วยถุงหนึ่ง
มามา มามา
โอเคไปไปช่างไปช่าง เอาตังค์ที่แม่จ่ายนะลูก
เอาเอาผมบอกให้นะ
ผมมีปะ
แม่มีขายผักบุ้งได้สามสิบเมื่อวาน
ลงมาเถอะตั้งใจให้ตั้งใจเดิน
เออเออโทษโทษเจ็บไหมครับ
ไปค่ะ ตรงนี้ตรงนี้ที่ช่าง
เจ็บไหม เอ๊ะตรงไหนเท้าใช่ไหมขอโทษครับเลือดออกไหมอะ
เดี๋ยวถ้าอร่อยมาใหม่ ถ้าอร่อยมาใหม่นะคะ ตั้งใจอยู่บนคอนะส้มอะ <laughs> ตั้งใจครับไปละ
ยายไหมคะ
อะไรคะ ในรถมีค่ะในรถ
สนามบินเลยนะ
ในรถมี
คอยหมดคอยหมดจะข้ามขาคนแสบ
ผมแสบค่ะ
นี่ค่ะเราได้มาแล้ว
เอามา
เจ็ดโล เจ็ดโลกว่าสามสิบยูโรนะคะ เราเก็บเอง เอ่อ ก็จะจ่ายที่กิโลเท่าไหร่
ยายไม่ช่วย
ลูกสาว
เราสองคนนะที่แสบๆนี่
เก็บเลย
เอายายทำคลิป
คือเราสองคนนะเนี่ย
ยายมีงานนะ
ใครให้มันใส่ขาสั้นมาป่าข้าวโพด
เออทำไมใครมันใส่
ที่
นี่ค่ะ
ที่จะขับไปวนดูบ้างเรา
โลละสี่
โลละห้า
ไปไหม
ถ้าเก็บมากกว่าห้าโล
โล อ๋อโลละ
ไปในเมือง
เดี๋ยว
ห้าเดี๋ยว
ส้ม
ถ้าเขาขายหน้าร้านเขาขายหกยูโรนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปในเมืองขับไปแล้วมีตัวเราไปขับกันนะ
เนี่ยค่ะ
ไปด้วยกันหมดยายยายบอกยาย
ยายไป
ใครสนใจก็มาเลย
อยากไป
ยายถ่ายคลิปอยู่เหรอ
ยายถ่ายคลิปอยู่
ไม่จบอีกเหรอยาย
ไม่จบ
นี่ถ่ายงานเสร็จแล้วนั่นเนี่ย
ไอ้นุชได้เรื่องมากเลยวันนี้โอ้โหธรรมชาติที่มันไม่ยอมเข้าถ่ายรูปประจิตเลย
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เอา
เดี๋ยวส่งให้ส่วนตัว
การเก็บข้าวโพดที่ฟินแลนด์มาให้ดูหนุกหนานค่ะ จริงๆในตลาดก็มีขายค่ะ ราคาก็ไม่แตกต่างกันมากหรอกแต่ว่า มันได้
ต้องการไม่จะตัด
feel ได้รสชาติคนละอย่างนะคะ
ตัดขอคนละครึ่งชั่วโมง
แล้วก็ใหม่ๆสดๆก็หวานดีด้วยนะคะทำไมไม่ฉีกให้ดูเลย นี่ค่ะป้าเนยฉีกให้ดู ฝักโอเคค่ะ เม็ดโอเค เต่งตึงดีมาก โอเค เก็บใหม่ๆสดๆ ก็จะหวานดีมากนะคะ โอเคค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าเนยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ